สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่มีการยิงปะทะกันมาเกือบหนึ่งชั่วโมง ใกล้เที่ยงคืน มีรถตู้วิ่งมาด้วยความเร็วสูง และไม่ชะลอความเร็ว เจ้าหน้าที่ระดมยิงอาวุธทั้งกระสุนยาง ปืนกล ทำให้รถตู้พรุนไปทั้งคัน คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส ยี่สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาที ที่นี่ พัน คำกอง อายุ สี่สิบสาม ปี อาชีพขับรถแท็กซี่ ถูกกระสุนลูกหลงที่บริเวณต้นแขนด้านซ้าย เส้นเลือดแดงใหญ่ฉีกขาด เสียเลือดมากจนเสียชีวิต ที่นี่ คุณากร ศรีสุวรรณ อายุ สิบสอง ปี ถูกกระสุนลูกหลงที่บริเวณหลัง ทะลุเข้าช่องท้อง เลือดออกมากในช่องท้อง จนเสียชีวิต
แต่การยิงสกัดด้วยกระสุนจริงโดยปืนลูกซองนั้น จะพยายามยิงลงพื้น หรือยิงบังคับกรวยกระสุนให้ต่ำในระดับที่สูงไม่เกินหัวเข่า ทั้งนี้เพื่อป้องกัน เพื่อยับยั้งไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้เข้าถึงตัวเจ้าหน้าที่ แต่เป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ประสงค์ที่จะทำร้ายถึงแก่ชีวิต